นี่แหละห้องน้ำ
ไหน
เดินลงไปอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเรามาถึงย่าโมนะคะ เราแบบว่า อยากเข้าห้องน้ำอยากอะไรก็มีที่เข้านะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปทางโน้น ลุงสวยจังเลย เสียเงินนะลูกนะ อย่าเพิ่งเข้าไปทะเลอะทะล่านะ เสียตังค์นะ เสียตังค์นะ ไม่ได้เข้าฟรีนะ มีคนเขาอยู่ตรงนั้นอยู่ นี่จ้ะ ห้าบาทละมั้ง
รอคุณแม่ก่อน
ใช่ นั่นแหละ อ๋อ ห้องน้ำสามบาท
โอ้รอแม่ก่อน
ไปดิผู้ชายไปทางนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้องน้ำสามบาท
นู้นแหละพา อ่ะ พาน้องเข้าไป
ป๊าป๊า
เดี๋ยวแม่รอตรงนี้นะ นี่ค่ะ มา พาแม่ไปเข้าหน่อยทีเนี้ย มาหาแม่ รอแม่หน่อยนะ รอแม่ด้วยนะ อุ้ยโคตรเย็นเลยเนาะ
พันปี
ไหนพี่อาร์ตี้ไปไหน เตี้ย เอ้ยเหียก เตี้ย ออโต้ เออ เชื่อแม่หรือยังว่ามีห้องน้ำเชื่อยัง
แม่เราก็ต้องไปนั่นใช่ไหมนะ
ไม่ มันเขาไม่มีแล้ว ห้างเนี้ยเขาปิดแล้ว เราต้องนั่งรถโดยสารไป
อาม่าอยากใส่ชี
ไป
เดินไปไม่ได้เหรอ
มันไกลอยู่